ผม ใหม่เขาเยอะมากเลยนะเนี่ย
แต่ละครเนี่ย
อันนี้แถลงอะไรไม่ได้แถลงใช่ไหม
ไม่ใช
เห็นมาเยอะแล้วตกใจ
่
อ้าวทำไมถึงตัดสินใจมารับงานคู่กัน
รับงานคู่กันครั้งแรก
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับคือถ้างานคู่กันเนี่ยเวลาแถลงข่าวมันต้องไม่ใช่ภาพใหญ่แบบเมื่อกี้อันนี้มันคือเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์ ก็คือจะเล่นกับพี่ฟางหรือว่าจะเป็นใครเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าบทนี้จริงก็เหมาะกับเขามันก็โอเคน่ารักดีใช่ครับ คือในหมุดหมายของตัวละครน่ะมันไม่ได้จะต้องแบบหวานชื่นอะไรขนาดนั้นด้วยความที่มันเป็นซีรีส์นะครับใช่
อ่า อ่ะเป็นยังไงบ้างคุณพอร่วมงานกันแบบคู่กันในซีรีส์ครั้งแรก
มันจะต้องมีการปรับอะไรมั้ย
จริงๆไม่เคยนะก
เออ็
ไม่เคยทำงานด้วยกันโดยเฉพาะงานแสดงใช่ครับซึ่งผมว่าจริงๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าพี่ฟางเขาก็น่าจะ
ไม่เคย ใช่ค่ะ
เชี่ยวชาญอยู่แล้วเรื่องการเป็นนักแสดงของเขานะส่วนผมก็รื้อฟื้นใหม่นิดหน่อย
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเล่นเป็นตัวเอง
ใช่ครับพี่โจ๊กสอนไว้ว่าทุกเรื่องมันจะดีถ้าเราเล่นเหมือนเดิม ใช่ครับ
แล้วอย่างฟางเห็นฟางบอกก็เขาบอกว่าเล่นเป็นตัวเองเหมือนกัน
เล่นเป็นตัวเอง
ก็คือตามเนื้อเรื่องบทอะcharacter ไม่ได้ไกลจากเรามากคือเปิดคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านกาแฟแล้วก็เหมือนกับในเรื่องมาเจอกับพี่ว่านก็เป็นเคมีที่รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยฟังเลยรู้สึกว่าตัวละครมันไม่ได้ขัดกันเกินไปถ้าให้เล่นเป็นพี่น้องกันหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าคนดูจะไม่เชื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็พิจารณาตามบทว่าเออมันเป็นโปรเจกต์ที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะน่าจะ
ครับ
ถ้าจะเล่นด้วยกันเรื่องนี้ก็ ไม่แปลกอะไร
ดีดีดีอยู่แล้ว
อ๋อก็คือเล่นถ้าเล่นพี่น้องกลัวคนไม่เชื่อแต่ถ้าเล่นเป็นแฟนคนเชื่อแน่นอน
เรื่องนี้ก็ยังไม่แน่นะว่าเป็นแฟนหรือเปล่า
เอ้า
แต่ก็ไม่มีบทอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบมันขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องหน้าเล่นเป็นแม่ ลองดู
แม่เธอเหรอ
ฮะ แม่ของละคร
เออ
อะไรวะเนี่ย
จริงๆมันจะมีบทเคอะเขินไหมด้วยความที่มันเป็นละครมันไม่ได้ชีวิตจริงอ่ะ
เออมันจะเขินไม่มาเล่นคู่กันอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ยังไม่ได้เปิดกล้องเราเลยตอบอะไรไม่ได้มากอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าน่าจะมีความแบบ เขินอาจจะไม่อาจจะขำมากกว่าว่าเขาจะต้องโดยเฉพาะพี่ว่านเขาจะต้องเล่นเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เขาอะไรเงี้ยเราก็อยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูเขาแบบแสดงเขาไม่ค่อยได้รับงานแสดงก็อยากเห็นเหมือนกันว่า
อืม ครับ ครับ
เวลาเขาแบบเข้าบทบาทอะจะเป็นยังไง
ไม่ต้องห่วงครับมืออาชีพ
โอ้โหมืออาชีพมืออาชีพ
ไม่ ไม่มีปัญหา
เออนี่อันนี้แค่แถลงก็ยังโบ๊ะบ๊ะขนาดนี้เลยเนอะ
ครับ ก็ครับ
ก็มีพี่ว่านพี่โจก็คือไม่ต้องห่วงค่ะน่าจะสนุก
จริงๆฟังกั้นขำได้ไหมเพราะเราเป็นคนแบบว่าขำง่ายแบบว่ายิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ใช
คุณไม่ต้องระวังดิฉันระวังไอ้ตัวนู้นไว้ไอ้โจ๊กนี่แหละ
่ กลัวมากคือถ้าเรื่องเนี้ยไม่ปิดกล้องสักทีก็รู้เลยว่าเป็นเพราะใคร พี่ว่านกับพี่โจค่ะ
เอออ่ะจริงในบทมันต้องมีแบบว่าหวานกันไหมคู่เรา
มีกุ๊กกิ๊กนะ
ไม่ผมว่ามันแบบน่ารักมากกว่าครับเพราะด้วยความที่ซีรีส์มันมาโทนนี้เนี่ยมันคงจะไม่มีแบบเข้าด้ายเข้าเข็ม แพนออกไปจบตรงตะเกียงไม่มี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 
เป็นแบบ feel good
เออผมว่ามันอย่างนั้นมากกว่า
น่ารักน่ารัก
เรียกว่าน่ากุ๊กกิ๊กไป
ใช่
ใช่ค่ะ
จะได้ชมกันกลางปีนี้
ชมกันกลางปีนี้ใช่ไหมคะ
กลางปีครับกลางปีแล้วก็รายละเอียดมากกว่านี้ติดตามทางทีวี ธันเดอร์ทาง Facebook ทางอะไรของเขาไปเดี๋ยวเขามีอัปเดตให้ฟังครับ
ใช่ค่ะ
พี่ปุ้ยถามอ่านบทยัง ดูเนี่ย
เอาถ้าผมพูดได้แค่ไหน
อ่ะ
ผมพูดได้แค่ไหน
พูดจากใจ
ถ้าบอกว่าผมยังไม่อ่านเนี่ยแปลว่าผมไม่ทำการบ้านมา
ไม่คนอื่นเขาก็ไม่อ่านเมื่อกี้ก็จำชื่อ
แต่ถ้าผมบอกว่าบทยังมาไม่ครบเนี่ยแสดงว่าผิดเท่าๆกัน
อ่า อ่า
โอเค
อ่ะแล้วฟังอ่ะได้บทยัง
เออ
<laughs> ดูนะฟัง
นี่ไงเราพูดได้แค่ไหน
พูดเลย
ถ้าเราไม่อ่านมาคือเราไม่รับผิดชอบเลย
ไม่แต่วันนี้หลังจากบวงสรวงเราจะมีการ read through กันทั้งหมดใช่ค่ะ
รีทรูด้วยครับ
ก็จะเป็นครั้งแรกที่นักแสดงทุกคนเนี่ยได้สวมบทบาทเป็นตัวละครของตัวเอง แล้วก็มาลองดูว่า chemistry เคมีเข้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอได้ร่วมงานกันมาติดใจไหมอยากจะทำงานด้วยกันอีก
หุยมันยังไม่เริ่มเลย ถ้าเกิดว่าจบแบบ happy ending หมายถึงว่าทำงานแล้วไม่ตีกันก็เป็นไปได้ที่จะแบบ ร่วมงานกันต่อไป แต่ถ้าตีกันก็คือนานๆทีพอแล้ว
อันนี้คือเราแอบกังวลเหรอคะ
ก็ กังวลไหมล่ะ
ดิฉันไม่กังวลเลยงานคือ part งานก็งานพอ cut มันก็คือชีวิตปกติอยู่แล้วครับใช่ไม่น่ามีอะไร
แต่ฟังเขาดูกังวลนะ
กังวลไปเลยไม่เป็นไรแต่ถึงเวลาจริงฟางก็จะเป็นคนขี้กังวลไว้ก่อนเสมออยู่แล้วครับใช่
เออ อ่ะเปลี่ยนบ้างค่ะทำงานเจอกันที่ความรักค่ะ7 ปี
ที่ผมรอเข้าคำถามนี้แหละผมรอนี่แหละ
เออเป็นยังไงบ้าง7 ปีละ
ผมรอเนี่ยเราก็พูดตอบเรื่องซีรีส์เราก็ตอบได้ไม่ค่อยดี
อ่ะพูดเลยพูดเลย
เอาแต่ว่าเรื่องถ้าถามเรื่องนี้ปุ๊บ
ก็ตอบดีเลย
ก็รออยู่ก็รออยู่
พรังพรูใช่ไหม
ฮะก็ทุกคนก็รออยู่นี่นา
อ่ะ
เอออ่ะ
ครับยังไงครับ
เป็นไงมา 7 ปีแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มาเป็นเหมือนเดิมครับคือมันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนมันเข้าปี7นี่แหละ ก็ผมว่ามันปกติดี ราบรื่นราบรื่น
เรียบเรียบ
เรียบๆใช่
เออเป็นไงบ้างความรักแบบเรียบง่ายสไตล์ของคู่เรา
เรียบง่ายเรียบง่ายมากค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรมันเรียบจริงๆ ก็ดีค่ะ
ครับ
ก็รู้จักกันมา หลายปีแล้ว ค่ะ
เหมือนเป็นคำตอบที่พี่ๆเขายังไม่ถูกใจ
อ้าว
แต่ไม่เป็นไรก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนั้น
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆเราคุยกันถึงอนาคตหรือยังคะ
โอ้ไปกันหมดเลย
โอ้โห
เอาไปไกล
คืออันนี้ผมมาเคยอธิบายให้ฟังไปแล้วคือเวลาคนเรามันคบกันนะครับมันก็ยิ่งเวลามันผ่านมานานเท่าไหร่เนี่ยมันก็ต้องมองไปข้างหน้าแหละแต่ว่ามันผมก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะ วันไหนเมื่อไหร่กันแน่เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของสองคนสองครอบครัวต้องสนทนากันให้มันเข้าใจครับ
อ่า
ใช่ครับ
มีการคุยกันบ้าง
รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะสัมภาษณ์แบบนี้ด้วยกันในครั้งแรก
ไม่แปลกค่ะ คือเขารู้กันหมดแล้ว
ไม่ใช่เขาฟังเข้าไปถึงว่าคู่กันเนี่ย
เออยืนคู่กันมันแปแบบได้ยินแบบข้างๆแต่ว่าเขาพูดถึงเราเหมือนเราเป็นบุคคลที่สามอย่างเงี้ย
แล้วต้องมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบมีคนแบบเออ
ใช่คือ
ลองไปก่อน
ปกติใช่เขารู้กันหมดแล้วคนที่ดูหลังจากเนี่ยเขาก็ไปตัดต่อปุ๊บเขาก็รู้กันหมดแล้ว ดังนั้นก็
ตัดต่อด้วยนะ
ก็ปกติใช่
แสดงว่านี่เป็นครั้งแรกๆมาที่ต้องมายืนตอบเรื่องคู่กัน
น่าจะแรกเลยไหมแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกเลยครับใช่
เป็นไงบ้างครับ7 ปีกับพี่คนนี้
ก็ดีนะคะเขาก็สม่ำเสมอค่ะวันแรกน้อยยังไงวันนี้ก็น้อยอย่างนั้น
ใช่
หนูพูดได้แค่ไหน ไม่เขาก็เป็นคนสม่ำเสมอค่ะก็ใส่ใจดูแลดีค่ะ
ครับ
ให้เลือกระหว่างพูดถ้าเขาไม่อยู่แต่พูดไปมองตาเขาเราจะพูดแบบไหนอะ
ไม่มองดีกว่าค่ะ
เออ
เออ
ใช่ครับ
เพราะหลายคนอิจฉาเราว่าเราจะสดใสตลอดเวลาที่อยู่เขาเขาจะทำให้เรายิ้มเราอย่างเงี้ยเราจะเป็นอย่างนั้นไหม
ก็เขาเป็นคนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ขันไงก็เป็นคนกวนๆหน่อยตอนแรกก็ปรับตัวไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ เข้าใจแล้วบางทีก็คือเข้าทางนี้แล้วก็ทะลุออกไปเลย <laughs> ไม่ต้อง process อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไอ้ที่ฟังบอกเข้าใจคือเข้าใจยังไง
เข้าใจแบบว่าโอเคเขาพูดเราก็ต้องหารก่อน พูดปุ๊บเราต้องหารนิดนึง
หารก่อน
ก็คือเป็นระบบที่โอเคเข้าใจแล้วตอนแรกก็จะงงๆนิดนึงเพราะว่าเชื่อเต็มร้อยเลยหลังๆก็50-50
คือความน่าเชื่อถือคือดูลดลงไปเลย
เชื่อไหมพี่เชื่อไหมเขาน่าเชื่อถือ
พี่ว่านกังวลตอนนี้ไหมตรง
ไม่กังวลไม่กังวลหมายถึงว่าเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังผมจะแปลให้ฟัง
ในเรื่องทั่วไป
ต้องแปลด้วยเหรอ
คือบางทีเนี่ยผมเนี่ยก็คือบางทีพูดเล่นพูด
หยอกเล่น
ติดหยอกกันตลกกันแล้วพี่ฟางเขาเป็นคนไม่เข้าใจ
เออ
อะไรที่ขำๆกันเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจ
เป็น feel แบบ get ช้านิดนึง
แค่นั้นก็คือแค่นั้นก็เลยบอกว่าเอ้ยเขาก็พูดไม่จริงนี่อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้มันมุก
ตามไม่ทันตามไม่ทันเขาตามไม่ทัน
อ่า
คือเราโตมากับวิดีโอตลกนี่แต่เขาไม่
อ่า
ใช่ ใช่ไหม
เพราะจริงๆจริงๆพอไม่เข้าใจแล้วเรามีงอนบ้างมาฟางพอคิดไปเองว่าเอ้ยอย่างนี้เหรอ
บางทีคิดว่าคิดไปก่อนเข้าใจผิด
ก็ไม่ได้เชิงงอนแต่ก็คือบางทีก็ โมโหแบบโกรธเขานิดนึงแบบทำไมพูดจาไม่เพราะหรืออะไรเงี้ยแบบทำไมอย่างนี้ก็บอกว่าอ๋อมันเป็นมุกอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเข้าใจแต่ว่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันเป็นภาษาเขาจูนภาษานิดนึงก็คือ
อย่างย้อนกลับไปช่วงที่เรารู้สึกว่าเขาพูดจาไม่เพราะแล้วเราได้ไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆเขา
รู้เรื่อง ค่ะ
เวลารวมตัวกัน
เรารู้สึกยังไงสำหรับฟาง
ว่าเขาเรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ก็เข้าใจว่ามันเป็นภาษาการคุยที่แบบ
พี่ว่าเรียบร้อยไปเลย
ที่ปกติเราอาจจะไม่ได้เคยเจออะไรเงี้ยค่ะพอเราไปซึมซับเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็เข้าใจได้อะไรเงี้ย
ครับ
เรียกว่าชินแล้ว
ใช่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ
ถ้าเจอบ๊อบโอ๊ตออฟว่านพร้อมกันได้อยู่ที่ไหนก็ได้แล้ว
ก็คือเหมือน ไม่คิดไม่ออกเลยนะท่านแต่งงานจริงๆแล้วมีเพื่อนเจ้าบ่าวอย่างนั้นเราจะเจ้าสาวเราจะยังไงอะ
คือถ้าสมมติคบกันปีเดียวแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็อาจจะช็อกนิดนึงแต่ตอนนี้คือมัน7 ปีแล้วเราก็ปรับตัวแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเคยเจอแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนพร้อม
เจอนะคะ
ช็อกไหมคะ
แต่ว่าตัวจริงพี่ๆเขาเรียบร้อยกันหมดเลยค่ะเรียบร้อยเรียบร้อยกว่า
เออเรียบร้อยโอเค
เรียบร้อยกว่าที่แบบเวลาเขาออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องระบุแล้วว่าใครเรียบร้อยในกลุ่ม คุณว่าน
เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนเลย
ยังไม่เคยเจอแบบทำเครื่องน็อกเนาะเครื่องเราน็อกแบบ
ยังค่ะยังไม่เจอเหตุการณ์นั้นเขาก็จะ soft พอเราไปเขาก็จะ soft ลง
อืม อย่างคำถามดาราถามว่า7 ถามว่า7 ปีกลัวอาถรรพ์ไหมคำถามดารามาก
อาถรรพ์เลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหม
เอาว่านก่อน
ผมอย่างนี้ครับคือผมมาเพิ่งคุยกับพี่ฟางไปเรื่องนี้แหละเพราะว่าเฮ้ยผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงมีคำว่า7ปีรัก7ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมาถึง เดานะมันจะมาถึงช่วงความสัมพันธ์ที่รู้จักกันประมาณหนึ่งแล้วประมาณแบบ พอรู้แล้วว่าอะไรที่เป็นเรื่องน่าเบื่อที่มันจะต้องเจอเรื่องที่เขาเป็นอย่างนี้แหละเรื่องเข้าห้องน้ำนานเรื่องทำเล็บนานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องแบบที่เราโอ้มันก็เรื่องที่มันคุ้นชินแล้ว จุดโค้งเนี้ยคือถ้าเกิดใครข้ามเรื่องน่าเบื่อนี้ไปได้มันก็จะไปต่อ แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะรู้สึกว่าเบื่อระอาก็อาจจะหยุดความสัมพันธ์ไปก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อปีที่7มันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น ความรู้สึกแบบเหมือนเดิม เหมือนแบบคนเดิมพฤติกรรมเดิมอะไรแบบนี้ครับเป็นนิสัยที่เราต้องเจอไปอีกตลอด ใช่ครับซึ่งผมก็เฉยๆนะ เพราะว่ามันก็ เหมือนเดิม
อ่ะฟังเหรอครับเป็นไงบ้างเจ็ดปี
อ่ะแล้วที่คุณฟางอ่ะโค้งนี้ยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะฟังอาหารเลขเจ็ดจริงได้ยินแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าฟางเป็นคนไม่ค่อยนับเมื่อกี้ฟางยังคุยกับพี่อยู่เลยว่าเอ๊ะปีนี้ไม่ใช่ปีที่6หรอเลยเขาบอกปีที่7แล้วคือเราไม่ได้นับเรารู้สึกว่าโอเคทุกวันมันดีมัน happy มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ
เรียกว่าไม่เชื่อเรื่องตรงนี้
ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่ว่าเราไม่ได้ เป็นคนแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะนับหรือว่าตั้งใจดูว่าเอ้ยกี่วันแล้วกี่เดือนกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้ามันไม่ดีอ่ะมันไม่ต้องถึง7 ปีมันก็น่าจะไม่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆคุณว่านอยากแต่งเพลงให้เขาบ้างไหมครับ เพลง แทนตัวคุณฟาง
เนี่ยเวลาพอเราเป็นนักแต่งเพลงบ้างนะพี่ๆเขาจะชอบถามแบบนี้
เออ
อยากแต่งเพลงให้บ้างไหมจริงๆบางทีมัน บางเพลงหรือบางความรู้สึกอะครับมันถูกสร้างขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต้อง เจาะจงว่าเป็นต้องเป็นเพลงของคุณเท่านั้นอะไรอย่างนี้ อาจจะในโอกาสพิเศษก็แล้วกันอะไรอย่างนั้นครับ
ชอบหน้าฟางว่ะเวลาฟางตั้งใจฟัง
แสดงว่า
ตั้งใจฟังแล้วลุ้นจากคำตอบ
ก็คือ
แสดงว่ามีเคยทวงถามเรื่องเพลงเหมือนกันใช่ไหมคะฟาง
ก็หมายถึงว่าเขาก็แต่งเพลงแล้วล่าสุดเขาก็กลับมาเหมือนแบบมี inspiration ความเป็นนักเขียนเพลงมันจะมีช่วงที่เขียนได้กับเขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่วงนี้ก็กลับมาเขียนได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ very good
จริงๆน่าไปเล่นละครตลกหรือทำรายการด้วยกันเนอะ มันจะโบ๊ะบะมากเลยนะ
เหรอครับ
อืม
อืม เนี่ยชอบใจ
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณ
อินเสิร์ตนิดนึงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ไอเสิร์ตนิดนึงค่ะ
อันนู้นระโบบาของจริงเลยพี่โจ๊ก
รอรับแรงปะทะจากไอ้โจ๊กเลย
น่ากลัวมาก
น่ากลัว
อ่ะตรงนี้นะคะ
ครับผม
หนึ่งสองอีกรูปนะคะ
ครับผม